จำก็คือจำบทเรียน ไม่ต้องจำหรอกว่าใครไลน์มาหากูหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีในเวลาสอบ งั้นเราจะต้องฝึกตัวเองว่าบางเรื่องละเสียนะ อย่าขยันมัน เรื่องเที่ยวเรื่องเล่นเรื่องสนุกอย่าขยัน ละเสีย อย่าเป็นคนคิดว่าเราต้องเก็บทุกเรื่อง เราต้องมีทุกเรื่อง มันไม่ใช่เป็นบุคคลที่ต้องใช้ชีวิตอย่างนั้น เราต้องเป็นคนรู้จักละรู้จักวาง ดูธรรมชาติที่ปรากฏที่เราเนี่ยก็เห็น ลมหายใจเข้าก็เห็นลมหายใจออกก็เห็นอยู่ มีอะไรที่มันอยู่กึ่งค้างไม่ให้เราปล่อยมันได้ไม่มี แม้แต่ตาที่เราขยิบ ไม่มีใครนั่งเพ่งไม่ขยิบตาลองทำดูเถอะ งั้นชีวิตเรานี่ต้องฝึกในการละในการปล่อยในการวาง ประการต่อมาคือ วิราคะสัญญา คือเราต้องฝึกการปราศจาก การไปหลงอยู่กับเรื่องของ การหมกมุ่นมัวเมา นั้นคนโบราณเขาจึงมีวิธีการ7 วัน เขามีวันโกนครั้งหนึ่ง แล้วก็มีวันพระ15 วันเขาก็พยายามที่จะให้ทุกคน รักษาอุโบสถศีล เพื่อต้องการให้รู้ว่าเราต้องไม่หมกมุ่น เราต้องไม่มัวเมา เราต้องเป็นคนที่รู้จักปล่อยรู้จักวาง ทำชีวิตนี้ให้เป็นผู้มีโอกาสอิสระเสียบ้าง ความอิสระของจิตเป็นเรื่องที่จำเป็น เพราะภาระของชีวิตไม่มีอะไร ที่จะทุกข์ที่จะหนักเท่ากับ ภาระของ สังขารที่เราเข้าไปยึดไปปรุงไปแต่ง พระเจ้าจึงสอนเราว่าสัพเพสังขาราอนิจจาว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง แต่เราพยายามที่จะเข้าใจว่าเที่ยง ในที่สุด พระองค์ก็สอนเราอีกว่าภาราหะเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนื้อ งั้นเราต้องปลดปล่อยในสิ่งที่เรียกว่า ขันธ์ห้าหรือการปรุงแต่งตามระบบของขันธ์ อย่าให้กลายเป็นบุคคลที่อยู่ในโลกสงบเย็นไม่ได้ ขอให้ชีวิตนี้ได้มีส่วนแห่งความสงบเย็น นั้นเราต้องมีวิราคะสัญญา ไปตรงไหนให้พบคำว่าสงบเย็น มีพระองค์หนึ่งแกสร้างวัด ใครไปแล้วก็บอกโอ้ยวัดนี้เย็นเพราะต้นไม้เยอะ วัดปัญญานี่ก็ได้นะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เพราะว่าถนนมามันไม่ได้ วันก่อนเมื่อวานโยมคนหนึ่ง ขับมานึกว่าเข้ามาได้ เข้ามาพ้นจากเหล็กที่รองไว้มันลงติด เลยน่าชื่นใจเลย วันก่อนๆนี่เขามีแต่พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งพระธรรมเป็นที่พึ่งพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง กลับมีสามเณรเป็นที่พึ่ง พอเณรไปรถที่ติดลมเต็มที่ พลังของเณรไม่ธรรมดา เข็นเสร็จแล้วโยมกลับมามอง ขอบคุณค่ะ ไม่รู้โยมนี่แกคิดยังไงก็บอกไม่รู้ครับ ต่อไปคงไม่เอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว ขอเณรเป็นที่พึ่ง งั้นเราจะต้องรู้ว่า จิตที่ปราศจากความเดือดร้อนที่ไปยึดไปถือ ในเรื่องต่างๆที่ไม่จำเป็นต้องยึดต้องถือเนี่ยปล่อยเสียบ้างโยมปลงเสียบ้าง จะอะไรกันนักกันหนาล่ะ เราได้ผ่านมาทุกเรื่องตอนเป็นเด็กได้ผ่านแล้วตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวได้ผ่านแล้วไอ้ตอนที่กูเฝ้าให้ใบหน้ากูไม่หายไปไหนนี่มีกระจกส่วนตัวกูก็เคยทำแล้ว โอ้ยจอกมองมองมอง ไปไปมาจนเดี๋ยวนี้ไม่อยากมีกระจกเลยใช่ไหม อะไรมีก็ได้ในโลกนี้ขออย่ากระจกปรากฏมีอยู่เลย ฉะนั้นเราต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราปล่อยวางไปตามที่มันเป็นเถอะ อย่าไปเอามายึดอย่าไปเอามาถือมันให้เกิดปัญหา จนเกิดวิราคะ เป็นผู้ที่ปราศจากการไปยึดถือสิ่งที่ไร้สาระมาเป็นสาระ ประการต่อมาคือนิโรธสัญญา ระลึกถึงความสงบเย็นของชีวิตนิโรธแปลว่า พ้นทุกข์ได้ ระลึกถึงความพ้นทุกข์ว่าอย่างนี้นะพ้นทุกข์แน่ๆเลยนะ จิตที่ คิดอย่างถูกต้องเนี่ยมันก็จะไม่ทุกข์ จะไม่เดือดร้อน เอาเรื่องนิโรธมาเป็น ความระลึกถึงบ้าง อะไรเกิดขึ้นในชีวิตเราก็นึกว่าโอ้ทุกอย่างเนาะ มีอะไรที่ มันเดือดร้อนอยู่ตลอดก็ไม่มี นั้นมันมีแต่เรื่องเกิดดับเกิดดับเกิดดับ นั้นเราจึงพบความเกิดดับที่ชัดเจนว่าอ๋อมันเป็นเรื่องให้เราได้พบคำว่านิโรธ อย่าคิดว่ามันเรื่องไกลตัว ถ้าลองนั่งแล้วคิดดูวันๆเนี่ย นิโรธปรากฏกับเรานี่มาก ความทุกข์มีไม่มากหรอก งั้นเมื่อนิโรธมันเกิดขึ้นกับเรา เราก็เสวยอารมณ์นั้นไว้บ่อยๆเอามาทบทวนบ่อยๆเอามาคิดบ่อยๆแล้วเราจึงรู้อ๋อชีวิตที่เป็นที่พึ่งจริงๆคือนิโรธ เหมือนกับนักเรียน เวลาเข้าสอบนี่ทุกข์ปวดหัวเกือบตาย แต่เวลาสอบเสร็จแล้วนี่มันนิโรธเลยอ่ะ สอบตกช่างมัน ดีได้เพื่อนรุ่นใหม่ ความดับทุกข์เขาก็เห็นอยู่แต่เขาไม่เข้าใจ ดังนั้นขอให้เราคิดให้ได้ว่าเวลาเรามีความทุกข์บางทีมันเกิดปัญญานะ ถ้านักเรียนเนี่ยพอนั่งทำแบบ ข้อสอบเนี่ยมันทำแล้วไม่ค่อยคล่อง นั่งคิดกลุ้มใจ แล้วก็คิดว่าเทอมหน้าจะไม่ให้ชีวิตผิดพลาดอย่างนี้ จะไปเริ่มเรียนตั้งแต่วันแรกเลยละโก ใครจะชวนไปเที่ยวใครชวนทำอะไรจะไม่ยอมเด็ดขาดแล้ว เพราะเห็นโทษแล้วว่าถ้าไม่เรียนมานั่งกลุ้มอย่างนี้ อมปากกาเกือบหมดด้ามก็ยังไม่หาย ดังนั้นเอาแหละ ในเทอมใหม่เนี่ยวันแรกเลยจะสนใจให้เต็มที่ แต่พอทำไปสักพักหนึ่ง ลืมอีกแล้ว อันนี้แหละเรียกว่าไม่ได้นิโรธจริง ถ้าได้นิโรธจริงหมายความว่าขอใช้ชีวิตกำกับตัวเอง ปกครองตัวเองคุ้มครองตัวเองเตือนตัวเอง ไม่ให้ผิดพลาดเหมือนที่แล้วมา เขาก็จะได้นิโรธถาวรนิโรธที่พาตัวเองพ้นจากปัญหาต่างๆได้ นั้นเราทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่เข้าถึงธรรมได้เท่าๆกัน แต่ว่าใส่ใจกันขนาดไหน ประการต่อไปนี่ก็คือสัพพะโลเก อนัภิรสัญญา กำหนดว่าไม่น่าเพลิดเพลิน ในสิ่งทั้งหลายเลยไม่น่าเพลิดเพลินเลย ที่เขาทำห้างและมีบันได เลื่อนเพลิดเพลินอะไรขึ้นเพียงแค่ไม่ถึง5 เมตร 10 เมตรก็หมดเวลาแล้วไปยืนเท ให้เขาถ่ายรูปไปทำอะไร ไปหลอกตัวเองทำไมอ่ะ ไม่ได้อะไรมากเลย ไม่น่าเพลิดเพลินเลยอ่ะ อะไรที่เขามีอยู่เขาเป็นอยู่ทั้งหลายเนี่ยลองเอามาคิดดูบ้าง เช่นเขามีการแสดงละครทางทีวี ดูกำหนดดูบ้าง เห็นเลยนะว่าบางคนนี่แสดงตั้งแต่เด็กๆแล้วมาสาวสาวแล้วก็อยู่ต่อไปมาแสดงเป็นแม่อยู่ต่อไปเป็นยายต่อ ไอ้ดูคนนั้นตลอดมาไม่ได้มีอะไรอื่นนอกจาก กูนึกสนุกไปด้วยเท่านั้นเอง ไม่น่าเพลิดเพลินดูเสียบ้างเห็นอะไรไม่น่าเพลิดเพลิน กำหนดรู้แล้วก็ได้สติแต่ถ้าไม่กำหนดรู้มันก็มัวเมา มีอะไรที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วมันจะหน่ายเองไม่มี มีแต่ว่าเราเอาสติเข้าไปกำหนดรู้ว่าไม่น่าจะไปมัวเมาไม่น่าจะเพลิดเพลิน ใช้ชีวิตอย่างผู้มีสติมีปัญญา ดูแลตัวเองว่าอะไรควรอะไรเหมาะอะไรที่จะทำให้ชีวิตนี้อยู่อย่างอิสระและเสรีบ้าง เราจึงต้องดูแลตัวเองให้เป็นผู้ที่มีคุณภาพเหล่านั้น ฉะนั้นการเตือนตัวเองบ่อยๆพยายามประคองตัวเองให้กลายเป็นบุคคลที่ไม่มัวเมาในเรื่องใหญ่มาก ประการต่อไปก็คือสัพเพสังขา เรสุ อนิฏฐสัญญา กำหนดความไม่น่าปรารถนาในสังขารทั้งปวง ลองกำหนดดูบ้างสังขารก็คือตัวปรุงแต่งไง มันปรุงเรื่องนั้นแต่ปรุงเรื่องนี้แต่งเรื่องโน้นแต่งเรื่องนี้ตั้งแต่แต่งมาจนวันนี้ถ้าเอามากองได้นะ ฉันว่าสร้างตึกได้หลายชั้นแล้วนะ วันๆมันปรุงมันแต่งเราก็ต้องไม่น่าปรารถนา ในสังขารนั้นก็ไม่น่าปรารถนาในเรื่องนี้ก็ไม่น่าปรารถนา ลองไปชวนคนอายุ85ไปขึ้น บันไดเลื่อนดูแกไม่เอาแล้ว แกรู้ตัวว่าควันกูยังเหลือซี่เก็บไว้ <laughs> ไม่อยากจะลง แกกำหนดได้ตอนที่แก จะสิ้นอายุแล้วอ่ะ แต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องสังขารที่มันปรุงแล้วปรุงอีกแต่งแล้วแต่งอีก มันกลายเป็นปัญหา เราลองลดลงไปดู นี่ถ้าเราลดลงไปดูนี่จะรู้ว่าอ๋อสิ่งที่ทำให้เกิดความพอดีพอเหมาะเนี่ยมันน่าสนใจ งั้นเหมือนท่านทั้งหลายที่มาวัดนี่ก็จะเห็นเลยว่า เราพยายามเดินตามพระพุทธเจ้า ที่จะให้ลดในเรื่องของการปรุงแต่ง ลดให้ได้ แต่ก็ลดได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็ถูกกำหนดให้ลด เช่นลดเรื่องที่นอนอย่างเงี้ย บางคนนอนรวมกับเพื่อน บางคนก็รู้สึกว่าโอ้ย เราไม่เคยนอนอย่างนี้ เวลามาคุยกับฉันโอ้ยไม่เคยนอนอย่างนี้ ฉันก็บอกแล้วที่บ้านนอนยังไงเอาศีรษะลงเอาขาขึ้นเหรอ ไปเป็นมายาให้ตัวเองปวดหัว กินอาหารที่นี้ก็พยายามที่จะให้ ลดเงื่อนไข การปรุงแต่ง ก็เคยไปตักอาหารใส่ชาม แต่ปัญหาใหญ่คือตอนเวลาไปถึงโต๊ะอาหาร ตามัน ยั่วใจยังไง เห็นก็วางเต็มเลย ไอ้ที่ตักนี่ก็ตักอยู่ไอ้ตัวที่สายตาไปอยู่ที่ชามสุดท้ายก็ไป <laughs> ไอ้คนที่อยู่ข้างหลังนี่ก็แม่มึงมันช้าจริงๆว่ะ พอตัวเองมีสิทธิ์บ้างกูก็จะช้าต่อล้างแขน ลดแล้วก็ยังไม่ไหว ที่เรายังถูกมายา ของความปรารถนามาวุ่นวาย นั้นเราจะต้องฝึกเราด้วยความรู้สึกว่าเราจะไม่ยอม ให้สิ่งนั้นมาเป็นนายเรา หยุดความปรารถนาที่ไร้สาระเสียบ้าง ต้องฝึกหยุดนะท่านนะไม่ฝึกหยุดไม่ได้เรื่องคำว่ามันหยุดเองไม่มี หยุดได้ก็ต่อเมื่อนู้นนะหมดลมหายใจวันไหนกูหยุดได้แล้ว เวลานั้นไม่ใช่ เป็นเวลาแล้ว เราต้องฝึกเราตอนนี้ สุดท้ายที่เราจะต้องมีไว้ในชีวิต เราต้องมีไว้เป็นปกติ คืออานาปานสติ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้าท่านเอาสติมาอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกได้ ไม่ต้องไปกำหนดตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ9ไม่ต้องไปกำหนดว่าอนิจจสัญญาคืออะไรนัตตสัญญาคืออะไรไม่ต้องกำหนด แต่ขอให้มีโอกาสมาอยู่กับลมหายใจเข้า หายใจออก ท่านเชื่อไหมว่าบางคนในวันๆไม่รู้เลยกูหายใจหรือเปล่า ไม่รู้เลยว่าหน้าท้องตัวเองมันกระเพื่อมหรือเปล่า เพราะเอาสติไปอยู่ข้างนอกหมด ไม่เคยเอาสติมาอยู่กับตัวเรา พระเจ้าจึงให้หลักว่าเราจะต้องอยู่กับตัวเราให้ได้ ลมหายใจเข้าให้รู้ ลมหายใจออกให้รู้ รู้ในขณะที่หายใจเข้ารู้ขณะหายใจออก นั้นลมที่หายใจเข้าลมที่หายใจออกเนี่ย เป็นเครื่องมือชิ้นเอก ที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ นำเสนอพวกเราอย่างต่อเนื่อง งั้นพวกเราจงรักพระพุทธเจ้าคือรักลมหายใจเข้าหายใจออก อย่าเอาลมหายใจทิ้งเสีย แล้วไปหวงเรื่องอื่นไปรักเรื่องอื่น ไปหวงเรื่องเสียงที่ได้ยินคำเดียวแล้วเอามากำหนดได้เป็นเดือนเดือน พระเจ้าไม่เคยสอนให้กำหนดอย่างนั้นเนี่ยสอนให้กำหนดว่านี่ลมหายใจเข้า กำหนดรู้ หายใจออกกำหนดรู้ รู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออก ว่างเมื่อไรที่เราพอจะมีโอกาสให้สติตัวเอง ดึงมาทันที หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ วิธีนี้ง่ายที่สุดไปนั่งรถเมล์ก็ได้ขับรถก็ได้ แม้กินข้าวอยู่ก็ได้รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ไม่ปล่อยตัวเองไม่มีที่พึ่งไม่มีผู้คอยคุ้มครอง ฉะนั้นเราจะต้องหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ ทีนี้วิธีที่เอามาฝึก ถ้าเราฝึกใหม่ๆเสนอแนะว่าท่านนั่งอยู่เนี่ยกำหนด หายใจเข้าหายใจออกนับหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกนับสอง นับเรื่อยไป แต่ว่าใช้ได้เมื่อเวลาเรานั่งอยู่กับที่ แต่ถ้าเราไปไหนเคลื่อนไหวนี่ให้ใช้แบบกำหนดรู้ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ รู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออก นั้นเราจะไม่ปล่อยเรา ให้กลายเป็นคนขาดสติ สติอยู่ที่ลมหายใจเข้า สติลมหายใจออกเขาเรียกว่าคนมีสติสมบูรณ์ แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าสติสัพพทปฏิยา สติเป็นที่ปรารถนาในที่ทั้งปวง เราจะต้องฝึกตัวเองให้กลายเป็นคนมีสติอยู่ตลอดเวลา เพราะถ้าขาดสติเมื่อไหร่ เขาเรียกภาษาที่เราเรียกคนเสียสติ ฉะนั้นคนเสียสติก็คือคนที่ มีส่วนแห่งความเป็นผู้ควบคุมตัวเองไม่ได้ จะพูดภาษาว่าบ้าก็น่าเกลียด คนบ้าคือคนที่ไม่มีสติ ตกลงว่าเมื่อไรเราไม่มีสติเมื่อนั้นเราก็เป็นผู้มีส่วนแห่งความเป็นคนไม่ปกติคนบ้า งั้นบ้าที่เขาพาไปส่งโรงพยาบาลศรีธัญญานี่ไม่น่ากลัวหรอก เพราะมีหมอคอยดูแล แต่ถ้าบ้าแบบขาดสติเนี่ยมันน่ากลัว จึงมีคำที่เขาบอกโกรธเขาคือโง่ โมโหคือบ้า อิจฉาริษยาเขาคือการจุดไฟเผาตัวเอง เราโง่วันละกี่ครั้ง เราอิจฉาเขากี่ครั้งเราโกรธวันละกี่ครั้ง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่จะแก้ได้ด้วยอานาปานสติ ท่านกำหนดลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกก็รู้ รู้อยู่ที่ลมหายใจเข้า รู้อยู่ที่ลมหายใจออก อย่าปล่อยให้ความรู้ไปอยู่กับเรื่องคนนั้นโกรธกูคนนี้เกลียดกูคนนั้นน้อยใจคนนั้นรำคาญ อย่าให้ไปอยู่ในสิ่งที่ไม่ควรอยู่สิ พระองค์จึงเติมสิ่งที่เราควรอยู่ในชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่า สติปัฏฐานสี่ ให้รู้กายในกาย ก็คือรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ให้รู้เวทนาที่เกิดขึ้นกับเรากำหนดรู้ ถ้าปวดก็ปวดหนอ ถ้าเมื่อยก็เมื่อยหนอ ถ้ารำคาญก็รำคาญหนอ น้อยใจก็น้อยใจหนอพวกนี้เป็นพวกเวทนาทั้งนั้น นั้นเราต้องกำหนดเวทนาให้ทันอย่าให้ไป วุ่นวายอยู่ข้างนอก กำหนดของเราเสียอยู่ข้างใน อย่าปล่อยออกไป เพราะปล่อยออกไปเนี่ยพูดก็ไม่เพราะ หน้าตาก็ไม่งาม อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องซามไปทั้งหมดเลยดังนั้นเมื่อเกิด เวทนาแล้วเนี่ยต้องประคอง ระวัง สมมติเรานั่งนานๆเนี่ยมันเมื่อยไม่ต้องพลิกแล้วก็ทำหน้าตาบิ้ว บูดเบี้ยวไม่ต้องบอกใครหรอกของเขาก็ปวดเหมือนกูแหละ ไม่ต้องไปขอร้องให้ใครเขาเห็นใจหรอก ของเขาของเราปวดไม่ต่างกันเลยอ่ะ งั้นไม่ต้องบอกเขา งั้นกลับบ้านวันนี้ไม่ต้องไปบอกใครนะโอ้กูนั่งเมื่อยไม่ต้องไปบอก <laughs> ให้เขารู้ว่าเรานี่ยอดคนนะ เรื่องไม่ดีแล้วไม่เคยแบ่งปันให้ใครรำคาญ มีแต่เรื่องดีๆไปโอ้ยดีมากเนี่ยมากๆมึงไปอีกไหม <laughs> พอดีไม่ว่าง เราต้องระวังอย่าให้จิตเราออกไปข้างนอก ประการที่สามนี่ จิตในจิต คือจิตนั่นคือความคิด คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้คิดเรื่องโน้น ที่เวลาคิดเนี่ยมัน เกิดปัญหา เกิดปัญหาตรงที่เราคุมความคิดไม่อยู่ แล้วเราก็ไม่เคยมีเครื่องมือสำหรับที่มาคุมความคิดเรา พระเจ้าก็เลยให้เครื่องมือ พอเกิดความคิดปั๊บเราก็คิดหนอ คิดหนอ ไม่ต้องไปทบทวนว่ากูคิดเรื่องอะไร เหมือนคนหนึ่งแกนั่งนั่งนานๆก็นั่งทำไมอ่ะ กำลังคิด คิดเรื่องอะไรอ่ะกูยังตั้งเรื่องไม่ได้ <laughs> ตั้งชื่อไม่ได้กูคิดก็กู นั้นเราก็เหมือนกันนะอย่าพยายามที่ต้องไปทบทวนแล้วก็ประมวลว่ากูจะตั้งชื่อสักชื่อหนึ่งไม่ต้อง กำหนดได้ว่าคิดหนอคิดหนอแล้วมันจะมันจางคลาย พอจางคลายได้มันก็ดับทุกข์ ความทุกข์มันดับเมื่อไหร่คนนั้นก็ประเสริฐแหละ ประการสุดท้ายก็คือเรื่องธรรมในธรรม ชีวิตของเราเนี่ยจะต้องรู้ว่า มีสิ่งที่ทรงสภาพไว้คือธรรมะ นั้นสภาวะที่มันจะเกิดกับเราเนี่ยเรารู้เอง นั่งตรงนี้ฉันจะไปรู้แทนใครไม่ได้ บางคนนั่งไปโน่นไปบ้านแล้วโน่นสภาวะแก ไปบ้านแล้ว บางทีไปแล้ว นัด3 โมงไม่รู้จะมารับหรือเปล่าวะ ไปแล้ว อ้าวบางทีไปอีก กูว่าแน่นอนนะไม่มีมาอีก กูรู้นิสัยและสันดาน ไปไหนก็ไม่รู้นน งั้นสภาวะอย่างนั้นเราก็ต้องกำหนดว่ารู้แล้วรู้หนอ รู้หนอเคยเป็นอย่างนี้นานแล้วแล้วไม่ได้อะไร เวทนาเกิดขึ้นก็กำหนดรู้ว่าเวทนาอย่าทำเป็นคนไม่รู้ รู้เวทนา รู้สิ่งที่มันปรากฏจริงๆในขณะนั้น แล้วกำหนดรู้เสีย การกำหนดรู้เนี่ยเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก ฉะนั้นเราจะต้องเอามากำหนดรู้ให้ได้ ว่าขณะนี้เนี่ยมันอยู่กับลมหายใจหรือเปล่า ฉะนั้นถ้าเราอยู่กับลมหายใจเนี่ยเรารู้ว่าเรากำลังอยู่กับลมหายใจ ต่อมาเรากำลังรู้ไหมก็ว่าเราปวดหรือเป็นยังไง บางคนปวดรู้นี่แต่พยายามที่จะเอาทิฏฐิมาใช้ กูนั่งให้มันหายเลยเอากูนั่งให้หายเลย นั่งไปนั่งมากูใจหายลงทุกที โอ้ยรู้สึกเหื่อก็ไหลแล้วจะไม่ยอมหายสักทีวะ คือถ้าพัฒนาไปตามลำดับเนี่ยเขาวิธีการให้คลายจากการปวดเนี่ยเขามี เหมือนเราเห็นคนเป่าปีอ่ะ เป่ามีเสียงดังตลอดเลยมันหายใจตอนไหนวะ เขาฝึกของเขาว่ามีการผ่อนอย่างไงจะหายใจเข้าในเวลานั้นอย่างไร กลืนลมเก็บเข้าไปไว้ในกระพุ้งแก้มเป็นยังไงเขามีเขาฝึกแล้วเราลองไปเป่าดูที่เสียงปีอย่าให้หยุดนี่นะฉันว่าเรียบร้อยเลยครับปีอาจจะไม่หยุดแต่เราหยุดก่อนนะ มันเขาฝึกมาแต่เราเนี่ยนั่งปั๊บเจ้าทิฏฐิไปใช้เอาแล้วกูนั่งครั้งนี้ ให้บรรลุเลยนะกูไม่บรรลุกูไม่ยอมยอมตายก็ตายจริงนั่นแหละ เราจะต้องฝึกเราไปเรื่อยๆสภาวะอะไรเกิดขึ้นก็เห็น